สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ เดี๋ยววันนี้มาเจออาการของตู้เย็นนะครับคอมเพรสเซอร์ออกตัวไม่ได้เนี่ยแหละครับ คือเราจะตามอาการเสียพร้อมๆกันนะครับ ระหว่างตัวรีเลย์กับคอมเพรสเซอร์เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวทำให้มันเดี๋ยวรอเวลานะครับเนี่ยครับมันออกตัวแล้วครับมันกินกระแสที่ 3.7 นะครับ ด้วยที่ตัวมันเองนะครับ มันกินที่ 1.0 นะครับ หรือ 0.9 นะครับคอมเพรสเซอร์ด้วยขนาดนี้นะครับ ด้วยเบอร์คอมนะครับ นี่คือเอาง่ายๆนะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ไม่สามารถออกตัวได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแยกนะครับว่าตัวรีเลย์เสียหรือคอมเพรสเซอร์เสียนะครับโดยการปลดรีเลย์ออกเลยนะครับ ผมจะทำการปลดรีเลย์นะครับ แล้วตัวรีเลย์ตัวนี้มันจะมีสายที่เป็นขั้ว run นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับขั้ว run เนี่ยครับ ผมจะปลดออกแล้วก็ไป connect โดยตรงเลยนะครับ ตัวรีเลย์เนี่ยผมโยนไปเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาขั้วที่เป็นฝั่ง run นะครับ เสียบไปใน connect ไปเลยนะครับ มันจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ข้างล่างตรง overload เนี่ยครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือเป็นสตาร์ทนะครับ เนี่ยครับผมให้คอมเพรสเซอร์ออกตัวแล้วนะครับ มันออกตัวไม่ได้ ผมจะทำการ arc นะครับ arc เพื่อผลักตัวคอมเพรสเซอร์ให้ออกตัวนะครับ เนี่ยครับ ผมทำการ spark แต่คอมเพรสเซอร์ไม่สามารถออกตัวได้นะครับทำให้รู้เลยว่าคอมเพรสเซอร์เสียที่ตัวมันเองนะครับ ไม่ใช่ที่ตัวรีเลย์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ การเช็คคอมเพรสเซอร์เบื้องต้นนะครับ ในการแยกตัวเสียนะครับ